สวัสดีครับ พบกับผมตุ๊บ PCC Trader อีกแล้วนะครับวันนี้จะพามาชมรถเจาะ KENCHO รุ่น MD50 อยู่ด้านหลังผมวันนี้นะครับ เชิญรับชมเลยครับ รถเจาะประเภทนี้เป็นรถเจาะแบบเจาะเสาเข็มนะครับ ในประเทศญี่ปุ่นนิยมมากๆนะ ลองเดินชมรอบๆก่อน ลองมาดูเครื่องยนต์ไหม เครื่องยนต์เป็นของยันมาดีเซลนะครับ แบบ4สูบ เครื่องสวยนะ มาดูภายในกันครับ รถเจาะประเภทนี้ก็จะมีหน้าจอมอนิเตอร์บอกนะว่าความลึกเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแล้วส่วนด้านนี้จะเป็นแผง control ขาหรือว่าเป็นตัวมอเตอร์ความเร็วของตัวเจาะนะฮะ แล้วก็จะมีตัวกระดาษปริ้นผลว่าตอนนี้เราเจาะไปถึงเท่าไหร่แล้วระยะเท่าไหร่แล้วนะครับ ครับพื้นฐานของรถเจาะรุ่นนี้ก็ง่ายๆเหมือนรถขุดทั่วไปนะครับใช้ของขนาด PC 50 ถึง PC 55 นะฮะ สังเกตดูช่วงล่างก็จะคล้ายๆรถขุดทั่วไปเลยเดี๋ยวตากล้องลองดูตัวเดินเนี่ย ก็จะเป็นทั่วๆไปนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นยี่ห้อ High Dash นะตัวนี้ตัวเดินตัวนี้นะ ตัวรถเจาะเนี่ยจะมี Outrigger หรือขาช้างนะครับ เพื่อความมั่นคงในการเจาะนะครับจะมีอยู่4มุม 1 2 3 4ส่วนตัวนี้เป็นส่วนสำคัญที่สุดของรถเจาะนะ คือตัวมอเตอร์เจาะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับรถละเดี๋ยวตากล้องลองถ่ายดูอีกทีนะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองดูการทำงานของตัวมอเตอร์นะครับ ด้านหน้าของตัวรถเลยนะตากล้องมาดูเลย เป็นยังไงกันบ้างครับรถเจาะของบริษัทของเราหากลูกค้าท่านไหนสนใจรถเจาะประเภทนี้ ผมขอเรียนเชิญลูกค้าทุกๆท่านมาทดสอบสภาพกันได้ทุกเวลานะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง PCC Trader กันด้วยนะครับไปก่อนบ๊ายบาย